พบกับรายการ
บี เอช พี
อัปเดต
Update
รายการนี้จะอัปเดตข้อมูลข่าวสาร ความเคลื่อนไหวต่างๆ ของโรงเรียนบ้านห้วยปราบของเรา
ไปดูความเคลื่อนไหวประจำเดือนมีนาคมกันเลย
กันเล ย สวัสดีครับ ครูวุฒินายวุฒิไกรจากวรรณพรครับ
สวัสดีค่ะ ครูมิ้น นางสาวจุฑามาศเนียมน่วมค่ะ
วันนี้เราจะมาอัปเดตกิจกรรมการเรียนการสอนเพศวิถีศึกษากันครับ เพศวิถีศึกษาคือการจัดให้เด็กได้เรียนรู้เพศวิถีโดยจัดให้มีเนื้อหาและกิจกรรมการเรียนรู้ให้เหมาะสมกับแต่ละช่วงวัยครับ
จากสถานการณ์ปัญหาเรื่องเพศในเด็กและเยาวชนที่ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงเรื่องการท้องในวัยรุ่น หากยังมีเรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศ การใช้ความรุนแรง การล้อเลียน การรังแก ซึ่งส่งผลในการทำร้ายตัวเองและผู้อื่นค่ะ หากเพศวิถีศึกษาคือหนึ่งในอาวุธที่เยาวชนสามารถใช้ในการดูแลป้องกันตัวเอง เพื่อเตรียมความพร้อม รับมือกับสถานการณ์ท้าทายในเรื่องเพศในมิติต่างๆที่จะถาโถมเข้ามาในช่วงเปลี่ยนผ่านเข้าสู่วัยรุ่น วัยที่จะเข้าสู่วัยรุ่นจึงเป็นวัยสำคัญในการเตรียมตัวเพื่อให้เรียนรู้ ซึ่งจะส่งผลต่อการพัฒนาเยาวชนให้มีภูมิต้านทานที่เข้มแข็ง เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีสุขภาวะ และเป็นพลเมืองที่มีคุณภาพของสังคม
พรบการป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มาตรา หก ระบุให้ หนึ่ง ให้สถานศึกษาจัดให้มีการเรียนการสอนเพศวิถีศึกษาให้เหมาะสมกับช่วงวัยของนักเรียนหรือนักศึกษา สอง จัดหาและพัฒนาครูผู้สอนให้สามารถสอนเพศวิถีศึกษาและให้คำปรึกษาในเรื่องการแก้ไขและป้องกันการตั้งครรภ์วัยรุ่นแก่นักเรียน นอกจากนี้ยังมีแผนยุทธศาสตร์การแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ของประเทศ คือการพัฒนาระบบการศึกษาที่ส่งเสริมการเรียนรู้ด้านเพศวิถีศึกษาและทักษะชีวิตอย่างมีคุณภาพ นอกจากนี้ยังมีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เหมาะสมครับ
มีหน่วยงานหลักที่รับผิดชอบคือกระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายการจัดการศึกษาโรงเรียนบ้านห้วยปราบ คือ บี เอช พี Smart Model ของนางสาวนุสรณ์สอนใหม่ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านห้วยปราบค่ะ ซึ่ง P ใน บี เอช พี Smart Model มาจากคำว่า Protect มุ่งเน้นมาตรฐานด้านความปลอดภัย ท่านผู้อำนวยการนุสรณ์สอนใหม่ ได้มุ่งเน้นให้นักเรียนมีความรู้ด้านพัฒนาการทางร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา เพื่อเป็นพื้นฐานในการดำรงชีวิตร่วมกับผู้อื่นในสังคม เป็นทั้งทักษะวิธีคิดและประสบการณ์
โดยคณะครูได้นำนโยบาย บี เอช พี Smart Model ด้านความปลอดภัยมาปรับใช้ในกิจกรรมต่างๆ เช่น การอบรมหน้าเสาธง กิจกรรมโฮมรูม รวมไปถึงกิจกรรมการเรียนการสอนในแต่ละวิชา นอกจากนี้ยังมีวิทยากรจากภายนอกเข้ามามีส่วนร่วมในการจัดการเรียนการสอน เช่น กิจกรรมอบรมต้านภัยยาเสพติด จากโครงการครูแดประเทศไทย
ก่อนจากกันวันนี้ขอฝากวิสัยทัศน์ พรบ การป้องกันและแก้ไขปัญหาการตั้งครรภ์ในวัยรุ่น พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ไว้ดังนี้ค่ะ
วัยรุ่นมีความรู้ด้านเพศวิถีศึกษา มีทักษะชีวิตที่ดี สามารถเข้าถึงบริการอนามัยเจริญพันธุ์ที่เป็นมิตร เป็นส่วนตัว รักษาความลับ และได้รับสวัสดิการสังคมอย่างเสมอภาค สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ